ทรัมป์ส่งทูตพบปะกับเจ้าหน้าที่ฮามาส ณ อียิปต์ สถานีโทรทัศน์ไซออนิสต์ช่อง 12 อ้างแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้รายงานว่า มีการประชุมโดยตรงระหว่างทูตของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ กับผู้นำฮามาสที่เมืองชาร์มเอลชีค ประเทศอียิปต์ ซึ่งเป็นการประชุมที่มีบทบาทสำคัญในการสรุปข้อตกลงยุติสงครามกาซา ช่อง 12 ระบุว่า หนึ่งในอุปสรรคสำคัญของข้อตกลงนี้ คือความกังวลของผู้นำฮามาสเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะกลับมาทำสงครามอีกครั้ง หลังจากปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล เพื่อเอาชนะอุปสรรคนี้ สตีฟ วิตเทเกอร์ และจาเร็ด คุชเนอร์ ได้พบปะกับผู้นำฮามาสเป็นการส่วนตัว และรับรองกับพวกเขาว่า ทรัมป์จะไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น และพร้อมปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงทุกประการ เครดิต ข่าวโลกที่ 3 ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook แฟนเพจ สุวรรณ เอกโพธิ์ จัดทำโดย นู TV ทีวีแห่งแสงสว่าง